พูดถึงปัญหาวัยทองในผู้หญิงนะคะ แต่ว่าอย่าลืมค่ะ คุณผู้ชายก็มีภาวะวัยทองได้เช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอได้น้อยกว่าคำถามมีอยู่ว่าอาการวัยทองของคุณผู้ชายเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างจากคุณผู้หญิงยังไงบ้าง รวมถึงคุณผู้ชายเองถ้ามีอาการวัยทองจะมีวิธีการดูแลตัวเองได้ยังไง
ผู้หญิงเนี่ยวัยทองเรียกว่า menopause pause แปลว่าหยุดการมีเมน ผู้ชายเนี่ยเรียกว่า andropause ก็คือหยุดของการที่มีฮอร์โมนแอนโดรเจนนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย โดยทั่วไปนะธรรมชาติของผู้หญิงคือหยุดก็คือรังไข่ฮอร์โมนตกอย่างนี้เลย อาการต่างๆเนี่ยตามมามากมายอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ไม่ว่าจะเป็นอาการร้อนวูบวาบหงุดหงิดช่องคลอดแห้งโรคกระดูกพรุนตามมาหมด แต่ผู้ชายไม่เหมือนกันนะลูกอัณฑะของผู้ชายเนี่ยสามารถหรือว่า testis สามารถที่จะทำงานและก็ผลิตฮอร์โมนแล้วก็อสุจิได้ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกัน ผู้หญิงเป็นอย่างนี้ครับ พอเข้าไปทองปุ๊บลงเลย แต่ผู้ชายเนี่ยมันค่อยๆลง ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผู้ชายเนี่ยอาการวัยทองไม่ชัด อายุ 80 ปียังมีลูกได้เลยครับ ถ้ายังมีสมรรถภาพทางเพศได้ดีกว่า เห็นไหมครับ เชื้ออสุจิยังสร้างอยู่ ฮอร์โมนก็ยังมีอยู่ แต่ลดลงเรื่อยๆ พวกที่ถูกตัดอัณฑะออกทั้งสองข้าง อย่างเช่นเป็นมะเร็งของลูกอัณฑะ หรือว่าในกลุ่มที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก และจำเป็นต้องได้ยา อย่างเช่นไปฉายแสง ฉายแสงปุ๊บเนี่ยรังไข่อัณฑะถูกทำลายหมดนะครับ หรือได้รับยาบางตัว โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นยาต้านฮอร์โมนเพศชาย หรือที่เราเรียกว่า GnRH agonist พอได้ยาตัวนี้ไปปั้งเดียว ฮอร์โมนเพศชายหยุดผลิต เพราะเราทราบอยู่แล้วว่าฮอร์โมนเพศชายเป็นตัวกระตุ้นทำให้มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยโตขึ้นแล้วก็กลับเป็นซ้ำ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะต้องลดฮอร์โมนเพศชายลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฮอร์โมนเพศชายถูกลดระดับลงทันที อย่างเช่นถูกผ่าตัดออก ถูกฉายแสง ถูกให้ยาบางชนิดเนี่ยแน่นอนครับคนไข้อาจจะเกิดอาการได้ เพราะฉะนั้นถามว่าอาการวัยทองในผู้ชายเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ไม่เหมือนผู้หญิงนะครับ ผมไม่ค่อยได้เจอหรอกผู้ชายร้อนวูบวาบ เจอน้อย ยกเว้นกลุ่มที่ถูกตัดอัณฑะออกทันที อาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการร้อนวูบวาบ แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะมาด้วยอ่อนเพลีย ล้า ไม่มีแรง เมื่อไรก็ตามเนี่ยที่ฮอร์โมนเพศชายมันลดระดับลงเรื่อยๆ ก็จะมาด้วยเพลีย แรงน้อยนะครับ กล้ามเนื้อค่อนข้างจะไม่แข็งแรง ฝ่อเล็กน้อยอย่างเงี้ยเป็น แต่ไม่ได้เป็นมากนะครับ อีกอันนึงคือความต้องการทางเพศ เพราะเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยกระตุ้นเรื่องของลิบิโดหรือว่าความต้องการทางเพศ เพราะฉะนั้นผู้ชายในวัยหนึ่งอาจจะ 60-70 ความต้องการทางเพศเนี่ยอาจจะลดลง 1. ทานอาหารที่มีประโยชน์มีสุขภาพปลาหมึกหอยนางรมนะครับตับหนังไก่ปีกไก่หมู3ชั้นนะครับไข่แดงพยายามเลี่ยงซะ 2 รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงอย่างที่ผมเรียนให้ทราบปลาเล็กปลาน้อยพวกนมต่างๆนะครับอันนี้สำคัญเต้าหู้แข็งวิตามินต่างๆเนี่ยผมเรียนให้ทราบเลยนะว่าที่สำคัญมากก็คือแคลเซียมกับวิตามินดีวิตามิน E อาจจะมีการศึกษามาบ้างว่ามันมีฤทธิ์ antioxidant อาจจะช่วยเรื่องของเซลล์ต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของไขมันด้วยสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือว่าง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็ดูตามเขาเรียก RDA Recommended Daily Allowance ก็คือดูว่า วันหนึ่งเนี่ยร่างกายเราต้องการวิตามิน A เท่าไหร่ B เท่าไหร่ C เท่าไหร่ D เท่าไหร่แล้วก็ E เท่าไหร่นะครับแล้วมันจะมีวิตามินเสริมบางตัวบางประเภทบางชนิดนะครับที่มีระดับของวิตามินต่างๆในเม็ดนั้นน่ะใกล้เคียงกับระดับที่ร่างกายต้องการต่อวันนะครับควรจะต้องดูผลิตภัณฑ์ว่าเอ๊ะอะไรที่มันเหมาะสมแล้วถ้าเกิดเราใช้ในระดับที่ปานกลางเหมาะสมผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ครับ